หนีเราไม่พ้นหรอก
ถึงแม้ว่าเรา จะต่อสู้กันมาสามวันสามคืนแล้ว เจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะเราได้ แต่พละกำลังของเราเริ่มถอยแล้ว ไม่รู้ว่าน้องของเรา จะตามสเลมันมาช่วยเราทันหรือไม่ นี่มึงหากูมาออกรบอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ มาโท ฆ่ามันซะ
โอ้
ตัดหัวมันได้ ต้องการสิ่งใดให้ทุกอย่าง
เฮ้ย ไอ้ ตายซะ
ข้าม
เดี๋ยวมึงต้องเจอของจริงแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
สเลมานามของข้าพเจ้า
ไหวไหมเนี่ย
ท่านทำไมท่านมาเพียงคนเดียว
ท่านมองไปรอบๆ
ดูไป
แสงเพลิงบนเชิงเขา ข้าไม่อยากจะให้ทหารพวกเจ้า ต้องตายด้วยธนูเพลิง ข้ามีข้อเสนอมาให้
สิ่งนั้นคืออะไร
เรามาสู้กันตัวต่อตัว หากแม้ข้าสู้ท่านไม่ได้ ตัดหัวข้าซะ กำลังของข้า จะถอยกลับสู่แผ่นดิน แต่ถ้าหากว่าท่านสู้ข้าไม่ได้ ท่านจะถูกตัดหัว แต่ทหารของท่านทุกคนจะปลอดภัย หนึ่งชีวิต แลกกับแสนชีวิต ข้าคิดว่ามันน่าจะคุ้ม สำหรับการเป็นผู้นำ
ถ้าอย่างนั้น เราตกลง
สเลมานยืนมองเอ่ยตองตรึก ส่วนลึก พอรู้เอ่ย วันนี้
ถ้าเก่งจริงวิ่งมาเอ่ยในขานี้เราก็พร้อมจะยอมเพียง เอ่ยต่อสเลมา
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพ
ระวังตัวนะสเลมาระวังตัวเพื่อน
และทั้งหมดนี้มันคือกลคิดของแม่ทัพสเรมาน ในตำราพิชัยสงครามเพื่อเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัว ถึงแม้ว่าแม่ทัพมักกะโทนั้นจะมีฝีไม้ลายมือทัดเทียมกับแม่ทัพสเรมาน แต่ในใจของเขานั้นยังมีความกังวากังวล ด้วยเกรงว่ากำลังทหารนั้นจะมาล้มตายด้วยฝีมือของเขาผิดกับทางแม่ทัพสเรมานที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจะเอาศึกมีชัยในครั้งนี้ให้ได้
โอ้ยตายซะสเลยมัน
มันจะท้อ
โอ้ยข้าดีใจเป็นที่สุด ที่ข้าได้มาดาบกับแม่ทัพ สเลมา เรียบร้อยแล้ว โอ้ถือว่ามีชัยชนะไว้
สเลมาน ทำไมท่านทำเยี่ยงนี้
แผ่นดินของท่าน กับแผ่นดินของข้า ต่างตกต้องเป็นเมืองขึ้นแห่งแผ่นดินมันทลี ทำไมเล่า เราทั้งสองแผ่นดิน ไม่ร่วมมือกันปลดแอกออกจากบ้าน
ทุกการกระทำ ทุกคนย่อมมีเหตุผล นำศพทหารของท่าน กลับสู่เขตพระสถานเถิด
และจงจำคำเราไว้ สักวันหนึ่ง เจ้า จะเสียใจในการกระทำครั้งนี้
ขอบใจมากสุริมาน ที่ช่วยเหลือชีวิตของเราเอาไว้ ฝีมือของเจ้าล้ำเลิศมาก เราจะนำความเรื่องนี้ไปทูลต่อองค์อลังคยีปูมบำเหน็จรางวัลอย่างงามให้กับเจ้า
ท่านลาตอง ตราบใดที่ข้าสเลมานยังมีชีวิตอยู่ ใครก็จะฆ่าท่านไม่ได้ เชิญท่านเถิด
เชิญเถิด กูจะพูดยังไงกับไอ้สองคนนั้นดีวะเนี่ย
บัดนี้เราได้รับชัยชนะ
จะคือ ไอ้ ไอ้
ยังมา ยังไม่มาอ๋อ
มาไม่ด้วย
กำลังเสริม ยังลำอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่นู่นน่ะ
มาเถิดน้องพี่ไปเถิดท่านพี่ของข้า
โอ้ย
สวัสดีคุณแม่อีกครั้งนะครับ ใครมีกระดาษทิชชู่หยิบไอ้สองคนนี้ไปทิ้งให้กูทีเถอะ